สาธารณสุขจังหวัดตรังส่งเสริมเด็กไทยทำได้สู่การมีสุขภาวะนักเรียนในช่วงวัยเรียนโดยเน้นเรื่องอาหารสะอาดสุขาน่าใช้และเด็กไทยฟันดี ชาวตรังสนใจโครงการ 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพชีวิตขณะที่การประชาสัมพันธ์ยังรับรู้อยู่ในวงแคบเจ้าหน้าที่เตรียมการสร้างเสริมความเข้าใจเพิ่มเติมแก่ประชาชนทั่วไป รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากปฏิพลเอธนารักษ์และสายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันพุธค่ะที่ 5 กันยายน 2555 นะคะกับดิฉันสายชนธรรมกุลและคุณปฏิพลอัยราธนารักษ์ค่ะวันนี้นะคะก็มีเรื่องของโครงการดีๆนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะได้มีการประกาศใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะนั่นก็คือโครงการ
ครับ
30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพค่ะโดยนะคะก็ได้มีการเริ่มให้บริการแล้วนะคะแต่ว่าประชาชนนี่นะคะยังได้รับข้อมูลที่น้อยอยู่ค่ะ นายแพทย์ชัยยุทธศักดิ์สอนชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ตรังได้กล่าวถึงโครงการ 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพชีวิตว่าเป็นโครงการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการจัดขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการค่ารักษาพยาบาลเป็นการลดรายจ่ายและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะก็ได้เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาโดยบุคคลที่เข้าร่วมจ่ายค่าบริการ 30 บาทก็คือผู้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะซึ่งจะรับบริการรักษาพยาบาลจนสิ้นสุดแล้วก็ได้รับยานะคะโดยจะมีการยกเว้นกลุ่มบุคคลและการบริการที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขซึ่งโครงการนี้นะคะจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ระดับโรงพยาบาลชุมชนขึ้นไปค่ะ
นี่การกลับเก็บ30 บาทก็ไม่ได้เก็บทุกคน นะก็สิทธิ์ที่เคยได้รับการยกเว้นแต่เดิมก็เหมือนเดิม เช่น เด็ก 0-12 ปี ผู้สูงอายุ ผู้พิการอสม ทหารผ่าศึก อะไรต่างๆเหล่านี้สิทธิ์ที่เคยได้รับการยกเว้น แต่เดิมก็จะไม่เก็บนะครับแล้วก็ผู้ที่มารักษากรณีที่เป็นอุบัติเหตุฉุกเฉิน ก็ไม่เก็บนะครับไม่เก็บนะครับแล้วก็ผู้ที่มารับบริการเรื่องเช่นเป็นเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพเช่นการฉีดวัคซีนการฝากครรภ์อันนี้ก็จะไม่เก็บนะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้าผู้ที่มาใช้บริการ ที่อยู่ในสิทธิ์ว่าต้องจ่ายร่วม30 บาท ถ้ามีความประสงค์ว่าจะไม่จ่าย ก็จะไม่เก็บเหมือนกันนะครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจากการลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ที่มาใช้บริการนะคะก็ยังพบประชาชนส่วนใหญ่ที่ยังไม่ทราบถึงโครงการดังกล่าวแต่ก็มองว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะสามารถช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนได้ค่ะ
มาเนี่ยคิดว่ามันจะมีผลดีต่อพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ลอง
ยังไม่ได้ทราบเลยค่ะขอบคุณค่ะรู้จักโครงการ30 บาทไหมคะที่รัฐบาลนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
เพิ่งรู้จักวันนี้แหละ
รู้จักวันนี้
<laughs> เพราะว่าพี่ไม่เคยมาไปแต่คลินิก
ค่ะ ยังไม่ อ๋อไปแต่คลินิกใช่ไหมคะ คิดว่า ไม่ได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆบ้างไหมคะ
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ได้ทราบอะไรเลยใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ที่มีโครงการ30 บาทมานี้พอจะทราบไหมคะก่อนที่เราใช้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คิดว่าโครงการนี้จะมีประโยชน์ยังไงกับประชาชนบ้างคะ
ก็ บางคนก็คนที่ มีรายได้เขาก็ไม่มีปัญหาไงแต่คนที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วเขาก็เงิน30 บาทนั้นมันก็ มีความจำเป็นสำหรับเขาอะ แล้วก็ ฝากให้รัฐบาลดูแลตรงนี้ด้วยเพราะว่าบางคนเขาจำเป็นจริงๆ
ค่ะ
เงินเล็กๆน้อยๆเขาจำเป็นไง
ค่ะ
นะค่ะ
ค่ะค่ะคุณพี่รู้จักโครงการ30 บาทไหมคะ
รู้จักค่ะ
ค่ะเรารู้ข้อมูลเป็นยังไงบ้างคะโครงการ30 บาทเนี้ยค่ะ
ก็โอเคค่ะ
ค่ะแล้วคิดว่าโครงการนี้นี่น่าจะให้ประโยชน์กับประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็ดีอะค่ะนะ มีประโยชน์ก็คือ อย่างน้อยก็จะได้ช่วยในการรักษาที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะโดย
ค่ะก็นั้นเป็นความคิดเห็นของประชาชนนะคะที่ ได้มารู้จักกับโครงการ 30 บาทแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีบางคนที่บอกว่าวันดิฉันลงไปสัมภาษณ์ก็คือว่าเพิ่งรู้วันนี้เองก็อาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลข่าวสารให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ เป็นการร่วมจ่าย30 บาทแบบสมัครใจนะครับ
ค่ะ แบบสมัครใจด้วย
จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ดิฉันก็ถามคุณหมอนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าหลายๆคนมารักษา30 บาทแล้วไม่จ่ายจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดมีการร่วมจ่าย30
ครับ
บาทนั้นอย่างน้อยก็ ถ้าหลายๆคนจ่ายก็จะรวมตังกันไปซื้อเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์มาช่วยในการพัฒนาการรักษาอีกด้วยนะคะค่ะ
ครับ มาที่อีกหนึ่งข่าวครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังครับประชุมวิชาการโครงการเด็กไทยทำได้สู่การมีสุภาวะนักเรียนนะครับสุขภาวะนักเรียนครับโดยเน้นสุขภาพฟันในโรงเรียนครับติดตามครับ ที่โรงแรมวัฒนาปาร์คนะครับนายแพทย์วิทูลเหลืองดิลกนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังเป็นประธานในการประชุมวิชาการโครงการเด็กไทยทำได้สู่การมีสุขภาวะนักเรียนโดยการจัดงานในครั้งนี้ครับเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องจากโรงเรียนที่ส่งเสริมสุขภาพใน3ด้านประกอบด้วยเรื่องอาหารสะอาดปลอดภัย สุขาน่าใช้และเด็กไทยฟันดี ซึ่งจากการสำรวจของสาธารณสุขจังหวัดตรังยังพบว่ายังมีปัญหาสุขภาพฟันยังเป็นปัญหาสำคัญสำหรับเด็กนักเรียนเนื่องจากพฤติกรรมการรับประทานการบริโภคของหวานอาทิน้ำอัดลมขนมที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลขนมขบเคี้ยวและที่สำคัญนะครับคือการขาดการแปรงฟันที่ผิดวิธีนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับโรงเรียนต้องใช้กลยุทธ์ที่สำคัญด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้บริหารสถานศึกษาครูอาจารย์ผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพฟันที่ดีขึ้นนะครับในการประชุมวิชาการโครงการเด็กไทยทำได้สู่การมีสุขภาวะนักเรียนมีคณะครูทั่วทั้งจังหวัดตรังเข้าร่วมกว่า100คนทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะก็เรื่องของแปรงฟันนะคะนอกจากเราจะดูเรื่องของเด็กๆรับประทานอาหารอย่างถูกสุขลักษณะครบอาหารทั้ง5หมู่แล้วแต่เรื่องของการทำความสะอาดร่างกายโดยเฉพาะฟันนี้นะคะก็เป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าฟันนี้ต้องอยู่กับเด็กไปจนถึงอายุเยอะเลยนะคะยังไงก็ต้องดูแลรักษาฟันกันด้วยค่ะ
ครับผม
มาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพอีกเรื่องนึงนะคะเป็นการแข่งขันฮูลาฮูปค่ะระดับภาคใต้นะคะซึ่งจัดการแข่งขันกันที่จังหวัดตรังค่ะก็มีหลายทีมหลายจังหวัดนะคะเข้าร่วมแข่งขันโดยผลการแข่งขันนะคะก็ทีมจากพัทลุงค่ะก็ได้แสดงความพร้อมนะคะในการเป็นตัวแทนไปแข่งในระดับประเทศต่อไปค่ะ ที่โรงยิมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะคะนายแพทย์วิทูลเหลืองดีหลกค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการแข่งขันฮูลาฮูประดับภาคใต้ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างกระแสวัฒนธรรมในการออกกำลังกายที่เพียงพอสม่ำเสมอการบริโภคอาหารที่ได้สัดส่วนเหมาะสมลดหวานมันเค็มจัดการอารมณ์ได้งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่การดำเนินงานของภาคีเครือข่ายในการป้องกันควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะโดยได้มีการแบ่งการแข่งขันนะคะออกเป็น2ประเภทค่ะคือประเภททีมลีลานะคะมีจำนวน14ทีมทีมละไม่น้อยกว่า30คนค่ะแล้วก็ประเภทมาราธอนนะคะจำนวน14คนเป็นการแข่งขันแบบเดี่ยวแล้วก็เป็นการเล่นต่อเนื่องนานกว่า9ชั่วโมงค่ะโดยเป็นเบรกนะคะแบ่งเป็น3เบรก เบรกละ3ชั่วโมงต่อ1ครั้งแล้วก็ครั้งละ5นาทีโดยแต่ละภาคนะคะก็จะมีการจัดอันดับ 1-5 เพื่อเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศในวันที่6กันยายนนะคะแล้วก็ผลปรากฏว่าค่ะ การแข่งขันนี้นะคะประเภทลีลาค่ะทีมชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ทีมจากจังหวัดพัทลุงนะคะก็ได้รับเงินรางวัล 20,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ทีมจากจังหวัดสงขลาได้รับเงินรางวัล 15,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ทีมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้รับเงินรางวัล 7,000 บาทนะคะส่วนรางวัลชมเชยอีก2รางวัลก็ได้แก่ทีมจากจังหวัดตรังเจ้าภาพและก็ทีมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทส่วนการแข่งขันแบบมาราธอนก็มีเงินรางวัลจำนวน 27,000 บาทซึ่งผู้ที่เข้าแข่งขันเล่นฮูลาฮูปนะคะนานเกินกว่า 9 ชั่วโมงตามที่กำหนดเอาไว้ก็จะนำเงินนี้นะคะมาแบ่งปันกันเพื่อความยุติธรรมด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่นได้ อึดมากนะคะบอกแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเล่นได้ก็คือเก่งมากสนุกสนานนะคะโดยทีมลีลาค่ะที่ชนะการแข่งขันนะคะก็จะไปแข่งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตด้วยนะคะก็วันพรุ่งนี้แล้วที่จะมีการแข่งขันยังไงก็ ร่วมชมร่วมเชียร์อย่างน้อยก็เป็นทีมหนึ่งทีมจากหนึ่งภาคใต้นะคะตัวแทนจากภาคใต้ไปร่วมแข่งขันค่ะ
น่าจะมีสีสันใส่ฮูลาฮูปใช่ไหมเต้นมันก็จะสะบัดอย่างนี้ไหมเต้นท่ากังนัมสไตล์ไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะตอนนี้
เอาให้ยากหน่อย ต้องเต้นอย่างเงี้ย
ก็เขาเรียกว่าเป็นท่าเต้นยอดฮิตนะคะถ้าเต้นได้ก็จะดีมากเลยนะคะค่ะก็เป็นลีลากันไปค่ะ
ใช่ ผมอาจจะติดพุงหน่อย อ่ะจังหวัดตรังครับออกประกาศเตือนภัยฉบับที่8นะครับประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เนื่องจากฝนตกหนักครับ
ค่ะ ค่ะ
นายชัยยศธงชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ประกาศเตือนภัยจังหวัดตรังนะครับว่าด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่8นะครับ 189/2555 นะครับเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากณวันที่2กันยายน 2555 ว่าในช่วงระหว่างวันที่ 3-6 กันยายน 2555 ครับจะมีคลื่นกระแสลมตะวันออกเคลื่อนจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งเพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มที่อาจสร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะดังกล่าวขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณที่ราบลุ่มที่ราบเชิงเขาและในพื้นที่เสี่ยงภัยได้เตรียมการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในระยะเวลา 3-4 วันนี้นะครับ